ไม่จึกเออ พระที่อาจารย์บอกว่าแกไม่จึกแต่แกจะเด็ดมาแน่ นายรู้ไปเลย มันท่านพระยาประการ แกบอกว่าให้พวกเราไปกราบทูลพระปิตุศรีราชันเราไปกราบทูลเรียบร้อยแล้ว พระที่อาจารย์ว่าเพื่อแต่ง พระที่อาจารย์บอกว่าจะเด็ดมาแน่แต่ว่าไม่ทึก อ๋อเรียบร้อยแต่ปนั้นโมตูเปลี่ยนไปเรียบร้อยงานอุตุโตประกรณ์ เนี่ยทำไมได้ไอ้จอย ทำไมได้ ผมอยากประกันบอกแล้วจะไม่ทึกโบเราจะการทึก จะนำข้าไปในพระตำหนัก แน่นแมนกูมาเชื่อไหม ถ้าไม่ยันจันจะยินจากปากพอพระเจ้าประกันจะคุมไม่ทำ ทำไม่ดีไม่ได้ยัดแหมมตาย เฮ้ย ปิดก็กฎหมายยัดแหมมเปื่อนกองตายโอ่ง แกแจ้งว่าบิ๊กโจ๊กแล้วมึง แกแจ้งว่าบิ๊กต่อแล้ว เนี่ยบ่ดูมันจะมีตำแหน่งได้ยัดแหมมกองเปื่อนกับตาย โบน้อยโบนักร้องนะ โบนักร้องโบลำได้ไอ้ต้องคำ ไม่ไปรมปอนนะหรือว่าไปพงศธรไม่ใช่นักร้องนั้นใช่ อ๋อไม่ใช่นักร้องนั้นนักร้องน้อยโบนักร้องเรียนผ่านได้ ก้อยก้อยตัวนั้น ไอ้ไอ้ไอ้ไรก็ไอ้นึกไม่ออกกันจะเพื่อนต่อยควันตรงลำที่มันคอนนั้น ควันไม่ฮักแต่ปากแตก ไอ้ได้ไอ้ไอ้น้อง น้องไอ้นู้เรื่อง น้องปลาไปมานี่กันอ๋อไอ้ที่สุวรรณเออนั่นนั่นนั่น เออนึกไม่ออก ว่าป้าเออนั่นในโบโรงเรียนว่าเปือน อันในโบโรงเรียนเปือนต่อยเหยียบแม่บุกจัง เหยียบแม่เมื่อเวลาไปทุบดัมมี่ดีว่าไปโรงเรียนเปือนใหม่มันเจ็ด มันมีอันตั้มเหรอ มันมีอันตั้มมันเนี่ยเจงเออใจดูโรงเรียนแต่เปือน <laughs> เบรกว่าเนี่ยไปโรงเรียนตอนเรื่องนี้ตาเอาไปลาวลานนึงเอาไปลาวห้าเส้น มันเข้าใจไหม นี่ที่เขาทำงานเขาทำงานปันดันเป้ก็ว่างไว้เร็วแต่ง ใกล้เรียงจางกินกี่จางแต่ไม่มี มุนดิวตุยนี่มุนนี่ตีนั้นโดยจะบอกโบ้เบิ้ลตาหน่ายตาหน่าย ตัวตัวไปเนี่ยตาหน่ายบางคนก็ดีโบ้ตานันปี้ปี้กระจานไอ้โบ้หนักโรงเรียนกระจัง ไล่ไล่ได้คนเกลียงเกลียงได้เกลียงได้ก็เกลียงรักจะมานั่นไม่ใจเกลียงที่ว่า จะว่าเราอยู่จังอยู่ตรงนี้กันนู้นอยากแม่ม ไปนบไปตำกุ้งเจ้งนู้อ๋อเกลียงไกลอ่านั่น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 เออนั่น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 กันรองเปิ้นเกิน อย่าปลอมก็จะไม่ที่ทำไรแต่หมายความว่าโบนักรอง ไปจ้าเที่ยงกับผู้ว่ากทมกทมว่าเพื่อกรุงเทพมหานครนะอ๋อ ก้องจานจัดจัดจัดแม่มชาวบ้านป้าไป มุงแป้งมุงกันบ้านฝากตำน้ำได้มันร้องเรียนว่าไม่เก็บไปมึงไงอุบาทอ่ะ มันเรื่องอะไรไรอ่ะจัง แต่ทุกวันนี้ร้องเรียนกันเป็นบ้าจะเป็นเป็นเรื่องนะไม่รวยได้จอยได้ ร้องเรียนตุกแจ้งตุกจ้างถ้าร้องเรียนเรื่องมันตุกติด ช่วยปนูปันนี้เก็บกาช่วยปนูตังรถตังล่วงอะไรกับปอย่างจัวจักเก็ตนี่ร้องเรียนเป็ดเป็ด ไม่รวยไรโบนักร้องปี้เป้ นูแต่งโบตายกาดีมึงไรนูเจ้าไป <laughs> น้องจงปูมึงไรนูกับลุงปนลงก้าวหยัดแหมมไก่ปี พวกเรารักจ้าแม่ป่วยเป็นน้ำมาปลึกเป็นน้ำปาดทำความดีตั้งตายหยัดแม่ไม่เคยไม่ลงก้าวมึงได้จ้ะจะพวกพี่พี่แต่เพื่อนลงก้าวกันตั้งตาย เออเดี๋ยวไม่จะมีประโยชน์ได้กูหยัดแม่เปิดแต่ทีวีเปิดไปสองคืนเปิดไปสองคืนมาติดกรงก็หยัดแม่ลงก้าวมึงเนี่ย มูลนิธิไปจับกูมองล่ากูเลื่อนนะเจ๊หยัดแม่ลงก้าว ก้าวอื่นไม่มีกันแล้วไอ้ดีไอ้ลุงไอ้เด็กมันจ้างความดี อันนี้พอทุกจับยามาใจโบก้มกืนจับแหม่มที่ ในทีวีมันไปแล้วเห็นหน้ามั้งไหม คือโนร่างร่างจับแหม่มเรียกว่าตุ้งปุ้ยคลุมเหลาไม่เห็น นั่นจะเปิดก็เห็นหน้ามั้งคนใดลีกไรไหวเอาไอ้เปรตนั้นหยัดผอมก้มขึ้นคนแก่เจ็ดสิบสี่ปีเจ็ดสิบสาม อ่า ก้มขึ้นผู้เจ็ดสิบสามบอกว่าความงัดไม่เคยปราณีใครจริง <laughs> เออมึงจะกูถ้าความงัดไม่เคยปราณีใคร ไอ้ปานั้นเออ อารมณ์จัววูบใจหนุ่ยเออไม่เรือวูบไม่จัดแม่ไปอ่านว่างมาแล้วนี่ แต่ว่าจริงๆอะคนแก่นั้นก็มาจะน่าเอาเรื่องเอาราวเลย เจ็ดสิบสามปีในแรงตักทีกันไม่ใช่กันนั่น <laughs> มองมุมกลับมั่งนะไอ้เคยมั่งอะเอาคนเจ็ดสิบแปดสิบนะแกกันนึกกันมั่งมั่งอันนี้พอพังเขาถึงโรงเรียนเนี่ยต่างเลย <laughs> แรงกันไหนมาต่างกันดูกเดียว บอกไม่เอาเรื่องเอาราวพอก้าวหมุนนี่ที่ป่าไปนะไอ้กันจอมพลังไอ้รุ่นไอ้รุ่ง นักร้องนักร้องไปแล้วพวกนี้ หมายความทนายตั้มปะเนี่ย <laughs> อันมนุษย์นายไปจากเจ้าได้ เพื่อนปิดก้าวเนี่ยโรงเรียนอย่างนั้นพวกก้าวเมืองเรื่องอย่างนี้นุ่มไล่เรียบกริบไปแล้ว อย่างไรได้เรื่องปังพวกอะไรได้ ตอนที่นายกประยุทธ์เป็นนายกจับบนสีก็เห็นทุกจับอ่ะ อาทิตย์นี้กรมตำรวจยานแห่งชาติไหม <laughs> คนมาในจัดป่า มีคนก็เจ็บลานปังเดียวเอาออกนู่นแล้วที่เขาใช้จ้องมาเพราะว่านั่นนั่นนั่นคือทอนปลา <laughs> จ้างปลาการเรื่องการไอ้ต้นปลาไอ้การอย่างการต้นปลานุ่งเงียบกริบแล้ว เอ้ยยันลังกะมานี่เมืองนี้กว่าป้าผู้มีอำนาจต่างนั้นที่ทำการได้ตั้งปี วางกันเป็นจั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 น นู่นเตต้าเนี่ยแหม่มเตต้ามันอยู่เป็นเตต้าอยู่ไม่เรา กฎหมายคำมีเห็นบอกที่ว่าพี่น้องนิยมจมจอบตั้งเป็นดินโบที่จม นู่นตุกหมอหนึ่งหนึ่งแต่ว่าก็ต่อต่ออนุญาตเองเป้อันนี้แรงแต่ก็รู้กันตั้งเป้แล้วแหละอ๋อนั่นนั่นนั่นเนี่ยเรากันคนไม่ได้หยัดผมไม่ตั้งแรงด้วยเปื่อนว่า นี่จะคนไม่ตั้งแต่กว่าป้าแรงใจแรงพื้เปื่อนหนังฟังหูโอย แต่ว่าคนยังตั้งไม่กลับไม่ลบปึ๊ดหนังอยู่กองอยู่โตกันเป้ อืม ไอ้ยาลังกาไม่ดีเลย มึงอย่าลืมและทุกวันนี้ตองกว่าเป็นของตักจิ้นไปจะแล้ว ดินกับป่าเป็นของประชาธิปัตย์ธนาคารบริษัทในกองชาติพัฒนา แต่ว่าถมกับกัญชานี่เป็นของใกล้จริงเป็นของภูมิใจไทยอ่าทอก มึงแรงทุกมึงแรงทุกมึงแรงทุกมันเราเนี่ยดังไรใกล้กลางต้นมั้งนำถมนั่นนะ รถสิบล้อรถดุ้งรถดำมาจอดวุบวุบไฟแดงปลับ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 กูนึกว่าร้านข้าวเก้แหวกไปถึงถมตั้งข้าว <laughs> อยู่กลางต้นเนี่ยวันเราปรชายกันถมก็ไม่ผิดกฎหมายมั้งนู่นลูกหลานเราติดถมจะไม่ก้อนเนี่ยปรับมาพันสามพันสี่พัน ก่อนถมมันเป็นแถวแถวโบจ้อก่อน ทุกวันนี้ทำเป็นเรื่องอยู่ข้างบนดินมดทุกกฎหมายชาติอ่าอันนั้นนั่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 นแต่ก่อนผู้มีอำนาจ เพราะฉะนั้นยุคนี้จะไม่นี่ไม่ต้องแรงไรจ้ะ ว่าป้าม่อมเนี่ยเออจนไปตามพวกเราจนกันเลยยังยังไม่ต้องทำอะไรที่มึงรู้กันเนี่ยนู่นว่าพอพยากประการคนมักได้ไขว้จุ้งก็บอกว่าความตาเยอะตายานมันจุ้งคนเราไกลที่สุดคือไม่ไม่ใจว่าว่าครอบครัวแต่คือความตาเยอะตายานลึกที่สุดไม่ใจมาจะดื้อของหมาจามุดนั่นคือน้ำใจคน แล้วก็ไม่ความว่าไกลที่สุดไม่ใช่ว่าญาติพี่น้องไรคือความตาย ใครพูดนะนู่นแน่ชูวิทย์ชูวิทย์ <laughs> นู่นเป็นรักษาตัวเป็นไม่ความว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าแล้วเป็นมะเร็ง อันนี้แจ้ทุกสิ่งทุกอย่างจีนที่ตรงจีนที่เตา โบบอนตูมาหยัดแหม่มจำจังไปไปหมดแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่มีจับได้ เห็นไหมมิโจกเจ้าปืนเจ้ามาก็มั่วตัวกันแล้ว ทีนี้พอยาประการก็เหมือนกันดูตำแหน่งเดียวกันโบกลัวมีอำนาจ ต้องการอำนาจไว้ในมือเบ็ดเสร็จอยากอยู่ในอำนาจยาวๆแต่งตั้งให้พระเจ้ารุ่นเป็นกษัตริย์ตั้งแต่ปิดพดบทเป็นแดนบ้านแต่เราโบเราจันผู้น้อยแดงไรอ่ะ อืมเข้าใจไหม ลูกน้องตะมันจานี่นายว่าอึดอัดปอมโบนายตะวัดปอจลาดนายระแวงตำก้อนบอกไม่ได้จังเพราะว่าตำตีลังมันบอกว่าเปลือไม่รู้จักกิจ นี่ชีวิตของคนตะมันในนู่นหน่อยเออไอ้เจ๋งเออแต่ว่านายตะมันจา แต่ว่านายตะมันจาเนี่ย ปันเปลือย่องจนไม่มีเวลา <laughs> ถ้าลูกน้องทำงานช้า ไม่มีประสิทธิภาพมันผิดกันแล้วผิดกันแล้วแน่จริง มึงเข้าใจกันว่ายุคนี้จะไม่มีผิดกันไป ลูกน้องทำงานผิดพลาด มันว่าเพื่อโอ้งี่เง่า แต่ว่าเจ้านายทำงานผิดพลาดโอ้ยคนเรามันผิดพลาดกันได้ โอ้นานปันนันเออ เนี่ยมึงนะว่ามึงปันเพื่อไม่ปันนันมั้งนะ แต่ลูกน้องอู้งาน ว่าเพื่อขี้เกียจขี้คร้าน แต่ว่าเจ้านายอู้งานยุ่งจนไม่มีเวลา วัง อ๋อนั้น ลูกน้องไม่กว่าว่าทำงานนอกเหนือกำจังจูนจานไม่เข้าเรื่องแต่ว่าเจ้านายทำงานนอกเหนือกำจังมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โอ้ยจัก นี่อยู่กับเจ้านายที่ยึดความทุกข์ตองมากกว่าความทุกข์ใจเนี่ยหน่อยอยู่ได้แต่อยู่เจ้านายที่เมื่อไอ้ไอ้ไอ้จอยว่าทำงานเร็วลำหน้าชาอึดอาตูตะวัดจะลาดจะเวงทำคนไม่ได้จังทำทีหลังไม่รู้จักคิดนี่หยัดแบบนี้ชีวิตก็อยู่ยากกันเลย นี่กูบุญมาอยู่กับนายกว่าป้า นี่จะได้เปรียบ ตันปันโตกิติจักแค่ชีวิตแต่ก่อนจะว่าปนันกูยังรุ่งเรื่องเลยกว่าป้าหมอมันเลยมึงนี่เจ๋งเออตอนเป็นคนดีและมีศีลธรรมแต่อุบัติเหตุนี่ มันเกิดขึ้นได้ตั้งเพตั้งเด็กตั้งเยาวชนตั้งคนแก่คนเฒ่านี่อายุยี่สิบแปดปีปันโตได้มึงละกูอยู่ใบเกิน มึงอยู่แผนกไรแผนกไม่ความว่ารักษาความปลอดภัยว้า ก่อนจ้าอ่ะ มันเป็นจอเจ๋งเออแต่ก่อนจอเปื่อนยายจะแล้ว แต่ว่าจำควรยายมึงอยู่บ้านเปื่อนไม่อ้อนทำไมได้ อันเด็กก่อนยังไปอยู่บ้านไปล่วงเด้อไปล่วงเด้อ ก่อนจะเป็นทหารนุ่มๆมึงอะเจ๋ง ไปล่วงเด้อบอกว่าหุงข้าวก็กินก่อนเจ้าบ้านกินก่อนเจ้าเรือนเดี๋ยวเฉยเอากันเจ้าเรือนกินมัดแต่เราคนอะไรกินร้อยไอ้หนุ่ยอ้าว นั่นก่อนเราต้องกินก่อนเจ้าเรือนมันถูกต้องแล้วถ้าว่าเจ้าเรือนเรากินหมดแล้วเจ้าเรือนไม่กินที่ก็เขาอุ้งเขาเองเขาอุ้งเองไงตู้กระกินข้าวเขาอยู่จริงแล้ว ช่วยก็กวาดหญ้ากวาดบ้านมั่งนะเจง ได้ไม่ไรหลังตัวกวาดหญ้าก็ไม่บ้านค่อยค่อยกวาดเอาซะ กูไม่ได้ปลำไหมเออ เราจำเป็นหรอกจะไปอยู่บ้านเพื่อนนั่น จำเป็นเออถ้าไม่จำเป็นเราไปอยู่ใครบ้านเพื่อนอ่ะ คนร้อยคนพันคนมึงไปตามเลยก็อยากไปอยู่บ้านเพื่อนมั่งไหมไม่มี นี่ที่เราไปอยู่เราจำเป็น อันนั้นเออโทษกูมาได้ไหมไอ้โทษไม่ได้อยู่กับไก่วายได้ไปร่วงเด้อว่าดูแต่ว่า ว่างๆตัดหญ้าวัวแค่มั่งว่างๆแค่ว่าเจงเออไปช่วยตั้งป่ายางที่กูมาไอ้หนูโดยเรื่องตั้งป่ายางนั้น ปั่นเปลืองอ๋อจะโนติดเคยเคยทางเอาเลยอ๋อ ไปปากแรงจะปนนั้นมาเมื่อเจงว่าตู้กัน วัวควายเคยเลี้ยงกันเป่าใกล้มือมือเอาแต่ชวน เออกูเห็นด้วยเห็นด้วยนั่นเห็นด้วยไก่เตียงก็ไม่กูจริงนะแต่ว่าเตียงเออมึงอย่าลืมคนแต่แรกโบราณก็ว่า อยู่บ้านฐานอย่าหนังดูได้ปันวัวปันควายให้ลูกฐานเล่นอ๋อไม่กูไม่กูไม่กูอยู่ไปบ้านอยู่เป็นเพื่อนกับบ้านบุญตายโอ่งแล้ว มึงเชื่อไหมดีว่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวโจรปล้นได้เผื่อมันหลักได้นี่เราไปนอนเคร่งอยู่อ่าแกไปตัดป่ายางนุ่มแม่อ้องนี่มาอยู่ที่แต้วที่แยกกันนะมันก็อยู่ไปแต่กูอยู่บ้านนะมึงอยู่บ้านไม่ใช่อยู่เปล่าๆมันลำวัวลำควายก็ควักนี่เตียงพอได้ลำหลองยางนี่หยัดแหนมเลี้ยงคนนั่น ร้อยกินข้าวเลย <laughs> ท่านชอบเนี่ยมันกินแป๊บเดียว แล้วกินไอ้มาไอ้พัน พุงมาตึกนี่หยัดแหนมเป็นพุงปึ๊ด <laughs> เกินหยัดแหนมกินขาดต่อมากูนู่นเยอะกว่าป้านี่แต่ว่าไม่จำเป็นไม่อยู่บ้านเพื่อนปึ๊ดมึงเชื่อกูตา นี่จะเด้งว่าพอพยาประการมากูก็มันกันแต่ว่าไม่ได้ยินจากพอพยาประการไหนซึกประจันกูไม่มา แล้วกูไม่ทำ จะปนินตัวเดียวใจเราทำงานนี้จัดเราไปเดี๋ยวจะลองความ ใจชนะกันมั้งเมืองกับโบโจโจเมืองกับบ้านผู้ใหญ่พอได้ใจชนะแต่เมื่อความว่าทำงานสำเร็จเราไปลองกัน มึงเข้าใจไหมมันนักมวยแบบนั้นนะอันนู้นนู้นเจ้านักตะวุฒมากกว่าต่อยกับนั่นไอ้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 ก็ตะวันใจมันก่อนนั้นมันไม่แก้วแปรนักแต่มันถ้ามึงไปลองกัน อมไปลองไปลองได้แต่ว่าได้ตังได้ อ๋อ แต่เรื่องเรื่องตังมันไอ้เช่นได้มั้งได้ร้านค้า ไปเช่นลาวคนเลยโอ้ร้านค้าไอ้จอยเออไม่ใจร้านค้าง ข้างแล้วไม่ตูดกลางแล้วชวนโกรธกลางแล้วโดดรอมกลางแล้วคมหน้ากลางแล้วไม่มาทางนี้กลางแล้วนี่เลยกลางแล้วเจ้ยพืช อันนี้พวกกลาง มึงกินเหล้ากินเบียร์กินเรียนฟรีกินอะไรจริง กูก็แกล้งแต่ก็แกล้งกินจางกูก็กลางกลางกินลีโอ แต่ว่าก็ไอโซกินเอเนกันวะ ก็กินเล่นๆกินสบาย ก็กินสบายสบายกินเป๊ปซี่ แต่ว่าก็ที่ไม่มีดีกรีของพรีแดกทุกยี่ห้อเลย อ๋อนั่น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 แสดงรำพานเลยถ้าปนั้นเออจะจะจะลองกันกันเราจัดตัวเดียวกันจะลองนะจะลองกันเรียบร้อยเดี๋ยวกูกว่าป้าจะเปิดห้องมากว่ามาจังนู่นแหละก็น้องก็น้องก็น้องไปถึงงบน้องๆมาหมายความว่ามาจากกว้างโค้งกว้างเรานะขายทหารลุยจัด <laughs> หมายความมาช่องปัญหาป้านด้วยไอ้จ้ะ มึงไปไหมเต็ง กูกันไป กูก็ไป แต่ว่ากูบอกเสียก่อน พวกนี้ว่าอยู่กับคนที่ใช่นั่นในช่อยนั่น พวกมึงว่าอยู่กับคนที่ใช่เออขันคนเจ็ดสิบเก้าปีแล้วกูไม่จะอยู่ <laughs> ว่าจะเมื่อในเบานั้น จะเก็บจะพูกเอาไว้อยู่กับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้กับคนที่ชอบพอใจมันเหงาเขาดวงนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่ จะเก็บบันเอวเร็วๆกับคนที่ใช่ มีแรงเท่าไรใส่เข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวหอบแรงยังเหลือเอาไงเหือกระชอกใจขวาตรงที่ไปคงไม่บอกหลังๆทีที่พี่ไม่ได้หลอกจะมอบหัวใจ ตั้งพุงตั้งใจตั้งตับแต่เธอยอมรับกันหยับเข้าใกล้ตั้งใจตั้งกายมอบให้เธอบุตรจะบีจะบุตรเป็ดจะบุตรจะขี่ใจไว้เต็มที่ข้าเบี้ยเดือดตกเสือย้ำจะกระยี่เอาไว้เต็มที่ข้าเดียเดือดตกรักเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกองไกลแม่ลมง่ายใจมอบให้เธอบุตรจะเก็บจะพูกเอาไว้โยกกับคนที่รัก มุนเวียนเปลี่ยนพักวัดไว้รักหลายคนหลายรอบแต่เปรียบไม่เลื่อยก็คงไม่เลื่อยก็คงไม่ตอบมีแต่คงชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่ ว่าเต็ง จะพูดว่าโยกกับคนที่ใช่เออกูโยกคนที่ใช่ใช่ผิวขาวผมยาวปากแดงแรงกลางใจต่างหูเลยนั่นนะคนที่ใช่ว้า อ๋อนู่นพยาประการมาแล้วดู เรียบร้อยเรียบร้อยจะประดันตามได้ที่ ทำอะไรกันอยู่เลยในเท่งเลยน้อยไอ้หอย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะเรียบร้อยอย่างพ่อมือ ท่านพระยาประการ มาเรียบร้อยเลยนั่นตัวน้อยน้อยนี่ ท่านพระยาประการกับ พระที่ราชันบอกว่าเสด็จมาแน่แต่พระองค์ไม่ซึกทำไมไม่ซึกพระองค์วัดที่ไม่ซึก เพราะว่าราชบัลลังก์แห่งนั้นพระที่อรุณ ต้องเป็นผู้สืบต่อจากพระองค์เพราะพระองค์ไม่ประสงค์พึงราชสมบัติ จึงไม่ได้เร่งเรียบร้อยทุกตองกับผม นายนู่นุยครับเพื่อนทุกตองและกับผมยาประการลูกผีในหัวเต่าแกเอาไปสองขั้นเรียบร้อยเลยแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่า <laughs> เรียกก้าไตละแกงนู่นนี่เออตำแหน่งดี ว่าว่ารอยที่จะไม่น่ามันแล้วแหละ <laughs> แย่มันเป็นใจเลยไปคนกระเทียงแต่มันติดมวดทิ้งที่คนนั้นบ้านเดี๋ยวนั้น มวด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 ถิงมวดถิงมันร้อยจริงว่าว่าเจ๋งเรากระจัด มาหยดนี่มาว่าก้นเนี่ยไม่เกี้ยวจัดแม่เผื่อนอยากมวดใบไตหน่อยหนังวงไงโล พอเผื่อนว่ามวด ซ้ำตำที่ ยิ่งเล็กก็เป็นแต้ว อยากทำเฉยมันแหละ ยศตาบรรดาจักมีขาเนี่ยมึงเชื่อไหมอ่ะไอ้เมื่อไหร่ก่อนนะสมัยก่อนนี่พันโทด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรปัจจุบันนายทักษิณไม่คลั่งเลยเหมือนกันว่าพระไม่คลั่งเลยเออไม่คลั่งเลย อย่างน้อยนำหน้าไม่ยศพันโทพันเอกผู้กับผู้การผู้กองสารวัตรเนี่ย ว่าเพื่อนแยกนี่ยิ่งมองเป็นแทบ <laughs> แม่ไม่ได้ยินว่าเป็นสารวัตรเนี่ยไปเหลือกับพ่อที่บ้านนั่นน่ะ แกล้งไปมึงก็มาจริงกว่าป้ามอม พอคนทุกวันเนี่ยทำหน้าที่กันเพ่ นอนกินคนน้นนอนกันแห้งทำไรไม่แรงไปไหนไม่บอกนี่คือยุคในปัจจุบันอยู่หน้าที่พวกเมียกันความรักกันกลายครึ่งกลายจะแล้ว ไม่เหมือนกันสมัยก่อน รักกันจริงพอไม่ไม่ไม่ความว่าไม่ได้นอนโกดกันอย่านอนไม่หลับรับปึ๊ด ทุกวันจัดแหม่มก้าวแก่ไอ้ยา เฮ้ยนอนนางงางงิดสิหายใจไม่ออก นั่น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 ลืมแล้วลืมแล้ว นี่คือปัญหาของครอบครัวนี่ความยาร่างบักจะเกิดขึ้น แสดงว่าพระยา พระภิกษุราชันเสด็จมาแน่แต่พระองค์ไม่ยอมสึกงานไม่ยอมสึก ไอ้ชอย ก็อยู่ที่นี่นายเทงนะนุ้ย ไปอยู่ที่หน้าประตูวังเล็บประตูข้างหลัง พระยาประการ เป็นคำสั่งของพระยาประการพระศรีราชันเสด็จมาปิดประตูเรียบร้อย และจากการสึกพระราชันได้ปนันเรียบร้อยพระยาประการได้ปนันผมได้พระยาประการคนไปอยู่ไต้วัง ผมลาพระยาประการก่อนไปอยู่นาวังไปใจเท่งครับ